ราะร่างกายของคนคนหนึ่งอายุน่าจะยุติลงไปในเวลาลมหายใจขาดดิ้นไปเท่านั้น ลมหายใจขาดลงไปธาตุขันธ์หมดความสืบต่อหมดราคาสมบัติเงินทองเข้าของที่มีมากน้อยก็ขาดกันไปโดยลำดับในขณะที่ลมหายใจขาดลงไปนี่แล้วสิ่งเหล่านั้นขาดลงไปลมหายใจขาดลงไปพวกนี้ไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรม ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนร่างกายแตกลงไปจากส่วนผสมคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ก็กลายลงไปเป็นดินน้ำลมไฟตามเดิมสมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยเขาก็เป็นแร่ธาตุต่างๆอยู่ตามสภาพของเขาอย่างนั้นแต่ส่วนใจนี้ตายลงไปแล้วนี่คือธาตุขันธ์นี้สลายเรียกว่าตาย ส่วนใจนั้นไม่ตายตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้มาดั้งเดิมแต่กับไหนการใด ไม่เคยมี พระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสบอกออกมาว่าจิตนี้ตายแล้วสูญ ไม่มี จิตนี้เป็นนักท่องเที่ยว คำว่าเกิดให้แก่ไป อาศัยสิ่งใด เป็นส่วนผสมเช่นเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็เป็นส่วนผสมอันหนึ่งเรียกว่าเกิด ส่วนใจนี้ไม่เคยเกิดหากไปอาศัยสิ่งนั้นๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตน ซึ่งไม่เป็นของแน่นอนขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่ว เมื่อเราไม่ดีเราทำความชั่วเสียบัดนี้แม้ชาตินี้เราจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาวรศักดิ์สูงต่ำประการไรสมบัติเงินทองเข้าของบริษัทบริวารมากมายเพียงไร พอ ลมหายใจขาดลงไปแล้วนั้นสิ่งเหล่านี้จะสลายตัวไปทันทีภพใหม่จะ เป็นขึ้นมาในจิตใจดวงนี้แล้วจิตใจดวงนี้ได้สร้างบาปสร้างบุญอย่างไรไว้หรือไม่ ถ้าเลยสร้างบาปก็มีแต่เรื่องบาปเรื่องกรรม บีบี้สีไฟให้ไปเกิดในภพไม่พึงหวังเช่นเกิดภพนี้เป็นคน เกิดภพหน้ากลายเป็นอย่างน้อยเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกตกนรกอเวจีไปเรื่อยๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของใจดวงไม่เคยตายนี้ แต่ความทุกข์ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์จะทุกข์มากทุกข์น้อยขนาดไหนยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ใจดวงนี้จึงสมบุกสมบันมากยิ่งกว่าร่างกายในภพชาติหนึ่งๆจึงขอให้ชาวพุทธเราสนใจพินิจพิจารณาส่วนสำคัญคือใจดวงนี้ซึ่งเป็นรากฐานแห่งภพแห่งชาติทั้งดีทั้งชั่วซึ่งเราจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผู้เดียว ให้พินิจพิจารณาค้นขวายรักษาจิตใจของเราให้ไปในทางที่ดี พาทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วจะเป็นภัยต่อใจเองใจ จะได้รับความทุกข์จากสิ่งชั่วที่ตัวทำลงไปนั่นแหละเช่นเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีตกลงไปในนรกอเวจีกี่กัปกี่กัลป์ตามอำนาจแห่งกรรมชั่วของตนมีมากมีน้อย ก็ต้องไปตกอยู่งั้นเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งการกระทำดีชั่วของเรา ส่วนใจนี้ไม่เคยชิบหาย จะตกนรกกี่กัปกี่กัลป์ตามตำรับตำราที่แสดงออกมาจากองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ทุกๆพระองค์ไม่เคยแย้งกันเลย ว่านรกมีสัตว์ทั้งหลายตกนรก ตามขั้นภูมิของนรกตามที่ท่านแสดงไว้ว่านรกมี25หลุม นี่ใครเป็นคนแสดง คนหูหนวกตาบอดตาสีตาสาอยู่ตามท้องนานี่ใครจะไม่มาแสดงอย่างนี้ได้เลย เป็นแบบเป็นฉบับให้โลกนี้ต้องเป็นศาสดาองค์เอกมาสอนเป็นแบบเป็นฉบับเพราะพระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมเป็นแบบเป็นฉบับมาแล้วจึงได้มาสั่งสอนสัตว์โลกท่านสอนว่านรกมีใครจะลบล้างนรกว่าไม่มีนี้ไม่ได้นอกจากความสำคัญมั่นหมายซึ่งเป็นตัวกิเลสหลอกลวงตัวเอง ให้มืดดำเข้าไปอีกแล้วสร้างกรรมคือความชั่วช้าละมกให้หนักเข้าไปอีกแล้วจมในโลกหลุมเก่านั้นโดยไม่รู้สึกตัวว่าเคยตกมา ทั้งที่ฟื้นขึ้นมาก็มาทำความชั่วอีกตกไปอีกแล้วก็ไปเสวยกองทุกข์อีกด้วยจิตดวงที่ไม่ตายนี่แหละนี่จึงต้องให้พากันระมัดระวังการห่างเหินศาสนานั้นคือการห่างเหินจากความดิบความดีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าห่างจากความสุขพูดง่ายๆการใกล้ชิดติดพันกับอรรถกับธรรมให้เหมาะสมดังที่กล่าวมาในงานทั้งทางส่วนร่างกายและทางส่วนจิตใจคือการปฏิบัติต่อจิตใจด้วยดีนี้เป็นความชอบธรรม สม่ำเสมอ ในเวลาเราพยายามรักษาตัวของเราก็เท่ากับเรามีคุณค่าอยู่ทั้งวันทั้งคืน ถ้าเราได้ทำลายตัวด้วยความชั่วเสียเมื่อไหร่นั่นแหละคือเราทำลายตัวของเรา ถึงใครจะมายกยอเราเป็น ขึ้นอยู่ในสวรรค์ชั้นพรหมก็มีแต่ลมปากตัวของเราเองจมอยู่กับความชั่วที่เป็นภัยเผาตัวอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นอื่นเป็นไรไม่เช่นนั้นจะเรียกว่าศาสดาองค์เอก ไปไม่ได้เพราะตรัสยังไงต้องเป็นอย่างนั้นตามที่ทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วจึงมาสอนโลกท่านเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วไม่มีใครที่จะตรัสชอบยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกมาสอนโลกจนกระทั่งปัจจุบันนี้เช่นพระพุทธเจ้าของเราองค์พระองค์นี้ก็ทรงประทานพระศาสนาหรือทางเดินเอาไว้เพื่อเราทั้งหลายถึง 5,000 ปี เวลานี้ศาสนาก็สมบูรณ์อยู่กับเราเท่ากับพระพุทธเจ้า ศาสดาองค์เอกสถิตอยู่กับเราผู้มีธรรมอยู่ในใจรัก ความดีงามทั้งหลาย พุทโธคำเดียวกระเทือนทั่วแดนโลกธาตุพระพุทธเจ้ามีมากขนาดไหนธัมโมที่ครอบโลกธาตุอยู่นี้มีมากขนาดไหนสังโฆที่เป็นสรณะของพวกเรานี้ ท่านเป็นพระสงฆ์มากี่ยุคกี่สมัยตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ตรัสรู้ขึ้นมามีสาวกติดแนบมาด้วยตลอดถึงปัจจุบันนี้มีมากขนาดไหนสาวกเหล่านี้เป็นธรรมธาตุเป็นธรรมธาตุที่เลิศเลอได้เข้าถึงใจเราเมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีมีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออรรถต่อธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอแล้วก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้า อยู่ทุกฝีก้าวของเรานั่นแหละพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พอระลึกคำไหนขึ้นเป็นอันเดียวกันเป็นอันเดียวกันเลิศเหมือนกันหมดนี่ขอให้พากันรักกันสงวนให้มากนะในจิตใจทหารจะห่างเหินจากศาสนาจากอรรถจากธรรมแล้วเรียกว่าห่างเหินจากความหวังของเราเพราะโลกนี้ไม่ได้หวังความทุกข์ความลำบากลำบนความทรมานต่างๆหวังแต่ความสุขความสมหวังความดีงามทั้งหลายจนกระทั่งถึงความสุขความเจริญจนถึงความพ้นทุกข์นี่เป็น ความมุ่งหมายของโลกทั่วๆไปมุ่งหมายกัน แต่จะเป็นไปตามความมุ่งหมายหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของเรา ดำเนินงานอย่างที่ว่านี่แหละเช่นเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการอบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นในเวลาว่างที่จะหลับจะนอน ไหว้พระย่อๆเราไม่ได้มากเอาย่อๆก็เอา ให้มีสติคำไหว้พระอิติปิโสภควาก็ให้มีสติติดแนบอยู่กับคำอิติปิโสภควา แล้วเวลาเข้ามาบริกรรมภาวนาย่อๆไม่เอามากเช่นเอาพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้หรือสังโฆก็ได้ ให้ติดแนบอยู่ในใจด้วยความมีสติจดจ่อบังคับจิตของเราไม่ให้มันเพ่นพ่านไปในอารมณ์อื่นใด ซึ่งเคยหลอกลวงเรามาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับความคิดปรุงเหล่านี้ไม่เคยสงบตัวนี่คือความคิดปรุงของกิเลสตัณหาซึ่งก่อฟืนก่อไฟมาเผาเรา ให้เกิดความเดือดร้อนอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลานี้บังคับอารมณ์นั้นออกให้หมดให้เหลือตั้งแต่อารมณ์แห่งพุทโธคำเดียวเปิดช่องทางให้พุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ได้ตามแต่เราที่นำมาบริกรรมให้อยู่กับธัมโมธัมโมเป็นทางเดินของธรรมจะนำความสุขความร่มเย็นเป็นสุขความสงบเย็นใจขึ้นจากเราที่บำเพ็ญคำว่า พุทโธพุทโธเป็นต้นนี่คือการบำเพ็ญธรรม จากความคิดความปรุงซึ่งเป็นธรรมความคิดความปรุงที่เป็นกิเลสตัณหาทั้งหลายนั้นเป็นฟืนเป็นไฟมาเผาไหม้เรา เมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้ก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ทุกฝีก้าว การทำบุญทุกประเภทเป็นการเสด็จตามพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาและ จะถึงความพ้นทุกข์ด้วยอำนาจแห่งความดีคือบุญกุศลนี้ทางนั้น คนเราจะถึงความพ้นทุกข์ได้เพราะการทำความชั่วช้าลามกนี้ไม่เคยมี ถ้าหากว่ามีได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมาตรัสรู้สอนโลกไปตามแนวทางของศาสดาผู้พ้นโลกไปแล้วก็จะต้องสอนไปแบบนรกอเวจีแบบกิเลสตัณหา สอนไปแบบให้ สร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกจกเปรตไปอย่างนั้น แล้วก็จะไปสวรรค์ไปนิพพานด้วยกันหมดศาสดาก็ไม่มีในโลกนี่ก็เพราะหนีความจริงไปไม่ได้ ผู้ทำความชั่วต้องได้รับความทุกข์วันยั่งค่ำผู้ทำความดีต้องได้ผลดีเป็นความสุขตลอดไปนี่คือความจริงศาสดาตรัสรู้ตามธรรมแถวนี้ไม่ได้ตรัสรู้อย่างอื่นเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าขอให้ระลึกเนื้อระลึกรู้สึกตัวอย่าได้ห่างเหินจากอรรถจากธรรมจะเสียตัวของเรา เราจะมีคุณค่าจากใจที่มีธรรม ไม่ได้มีคุณค่าจากสิ่งอื่นใดภายนอกยิ่งกว่าธรรม ธรรมเป็นของธรรมชาติที่เลิศเลอยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสามแดนโลกธาตุไม่มีอะไรเหนือธรรมขอให้ลึกถึงธรรมเราอยากเห็นสิ่งเหล่านั้น ที่นอกเหนือไปจากธรรมแล้วนี่ว่าดีว่ายิ่งว่าวิเศษวิโสกว่าธรรมนั่นแหละส้วมและฐานมันจะกลายขึ้นมาพอกหัวเราเทิดทูนส้วมเทิดทูนฐานซึ่งเป็นของสกปรกแข่งพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปส่วนที่ จะเหม็นคลุ้งนั้นคือหัวของเราเองหัวใจของเราเองตกทุกข์ได้ยากลำบากลงในนรกอเวจีก็เป็น หัวใจของเราดวงที่สกปรกด้วยมูดด้วยคูถนี่เองนี่ เพราะฝืนคำของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนโลกท่านไม่ได้แม้พระคนเดียวก็ไม่เคยมีรายใดที่ว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไปตกนรกหมกไหม ไปติดคุกติดตารางเพราะการทำความดีนอกจากมีเป็นกฎแห่งกรรมอันหนึ่งหรือความปิ้นป้อนหลอกลวงของกันและกันคนทำดีพลิกเป็นคำคนทำชั่วไปเสียคนทำชั่วพลิกให้เป็นทำดีไปเสียด้วยความหลอกลวงปิ้นป้อนหลอกลวงของกิเลสซึ่งมีหลายสารพันคมนี้มันเป็นไปได้ ถึงจะไปติดคุกก็ตามคนที่ดีอยู่แล้วอยู่ในเรือนจำก็เป็นคนดี คนที่ไม่ติดคุกแต่เป็นคนชั่วอยู่นอกเรือนจำก็เป็นคนชั่วนอกเรือนจำเป็นทุกข์ในเรือนนอกเรือนจำอยู่นั่นแหละไม่นอกเหนือไปจากรามความจริงนี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธขอให้ทุกท่านได้หนักในอรรถในธรรม ศาสนาห่างเหินจากชาวพุทธเราไม่ใช่ของดี การกระทำของเราจะเอ็นจะเอียงไปทางความชั่วฟืนไฟจะค่อยลุกลามเข้ามาลุกลามขึ้นมาเพราะความชั่วเป็นเหยื่อ ให้เป็นเชื้อของไฟให้ไฟเผาเข้ามาได้ถ้าเป็นความดีงามคือการประพฤติตัวเป็นคนดีทำหน้าที่การงานด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเราจะมีความสุข เป็นเต็มยศในตัวของเราแม้จะทุกข์จะจนหนโลกขนาดไหนก็ตามแต่ใจมีธรรมเท่ากับเป็นผู้สมบูรณ์อยู่ภายในใจที่เลิศเลอ เพราะธรรมเป็นธรรมชาติเลิศเลอของหัวใจใดเลิศเลอส่วนนอกนั้นไม่มีอะไรเป็นเครื่องประดับอาศัยกันไปชั่วกาลชั่วเวลาเท่านั้น ที่สำคัญมากก็คือธรรมการสร้างความดี ความคุณงามความดีทุกด้านเช่นการให้ทานก็เรียกว่าสร้างธรรมคือความดีงามเข้าสู่ตนสร้างบุญสร้างกุศลรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่การสร้างบุญสร้างกุศลหนุนจิตใจของเราให้มีคุณค่ามีราคาทรงสภาพแห่งความดีงามอยู่ตลอดไปตายแล้วไปความสุขนี้ไม่ต้องบอก ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด จะไปลากไปเข็นบรรดาสัตว์ทั้งหลายทั้งที่ท่านเหล่านั้นเป็นผู้บำเพ็ญคุณงามความดีเต็มหัวใจของตนตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่แต่เวลาตายแล้วต้องให้พระพุทธเจ้ามาช่วยหนุนขึ้นอย่างนี้ไม่เคยมี บุญกรรมสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วไม่ว่าชั่วไม่ว่าดี ทำชั่วลงไปใครจะ ดึงไว้ให้อยู่เท่าไรก็อยู่ไม่ได้ตกลงทั้งนั้น ลงชั่วลงชั่วลงจมไปได้ในความทุกข์ทั้งหลายได้ทั้งนั้นพระพุทธเจ้ากี่พระองค์ก็มาฉุดลากไว้ไม่ได้เพราะเจ้าของเป็นผู้ทำเองและการสร้างความดีก็เหมือนกันจึงไม่จำเป็นจะต้องให้พระพุทธเจ้ามาฉุดลากขึ้นบุญกุศลที่เราสร้างนั่นแหละเป็นเครื่องฉุดลากเราเองเราเองนี่แหละท่านเรียกว่าธรรม ท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธที่ยังไม่เคยได้ สนิทจิตจมกับธรรมขอให้นำไปพืชปฏิบัติเราจะได้เห็นความสง่างามของเราภายในจิตใจที่เกี่ยวข้องพัวพันกับธรรมของพระพุทธเจ้าว่าเป็นจิตประเภทใดตั้งแต่ก่อนเราก็หมักหมมกับความชั่วช้าละมกอารมณ์ธรรมดาเหมือนโลกทั่วๆไปเขาเหมือนเราเราเหมือนเขาก็ไม่ทราบว่าใครได้สุขใครได้ทุกข์ไปที่ไหนก็มีแต่คนบ่นเพ้อกันไปหมดทั่วโลกดินแดนหาความสุขความสบายไม่ได้ทั้งที่ใครก็หาตั้งแต่ความสุขความเจริญหาแต่ความสมหวังและครั้นได้มาก็มีแต่ความผิดหวังผิดหวังมันจะเพราะอย่างยิ่งมันสุมอยู่ภายในหัวใจ กิริยามารยาทภายนอกมีความสดสวยงดงามน่าเคารพบูชาน่ารักน่าชอบใจแต่ภายในหัวใจนั้นคือความชั่วความไม่ดีของตัวเองเผาสุมอยู่ภายในหัวอกตัวเองไม่ชมคนอื่นมาชมเท่าไหร่ก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์เพราะตัวเองเป็นผู้ร้อนเมื่อเราทำตัวของเราให้เป็นผู้เย็นด้วยคุณธรรมแล้วใครจะตำหนิติเตียนอย่างไรก็ตามมีตั้งแต่ความเย็นฉ่ำอยู่ภายในจิตใจนี่เรียกว่าธรรม ผู้บำเพ็ญธรรมจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้นศาสดาองค์เอกจึงเป็นเอกตลอดมาพูดไม่มีผิดพลาดไม่เหมือนกิเลสตัณหาที่มีร้อยสันพันคมหลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกนี้เก่งแล้วสัตว์โลกก็ชอบมันซะด้วยมันว่าอะไรนี้ดีหมดดีหมดถ้าเป็นกิเลสว่าดีหมด ถ้าเป็นธรรมว่านี่มันไม่อยากเชื่อนี่เพราะเหตุไรก็เพราะกิเลสมันกีดมันขวางถ้าเราจะสร้างคุณงามความดีกิเลสมันมีกำลังมากกว่ามันก็กีดก็ขวางภายในจิตใจของเราให้ปีบตันอั้นตู้ไปเสียหาว่าไม่มีเวลาหาว่าไม่มีเงินมีทองมีข้าวมีของหา ไปทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่จะ กีดขวางการทำดีได้กิเลสจะหามาปิด กำแพงเจ็ดชั้นสู้กิเลสไม่ได้นะห้ามจนกระทั่งอยู่หมัดเลย ทำความดีก็ไม่ได้จะให้ทานเข้าทัพพีหนึ่งก็เสียดาย วัตถุมากกว่านั้นก็เสียดายเพราะกิเลส หึงหวงนี่กิเลสมันก็ โยนทุกข์เข้ามาให้ทำอีกเรียกว่าการทำคุณงามความดีทั้งหลายนี่ทำลำบากลำบน การทำตามกิเลสมันไม่ลำบากเพราะมันไหลไปเลยแน่นี่แหละกิเลสหลอกสัตว์โลกความตามความจริงแล้วการสร้างความดีลำบากที่ไหนความดีคือบุญคือกุศลทำใครให้ลำบากนอกจากกิเลสเท่านั้นมันกีดมันขวางไม่ให้ทำบุญให้ทานนี่คือตัวกีดขวางของกิเลสมองดูหลังของมันข้างหลังของมันที่มันหนุนหัวใจกีดกั้นความดีของเราไม่ทำนี่บ้างเราจะได้รู้เนื้อรู้ตัว การสร้างคุณงามความดีพระพุทธเจ้าหลุดพ้นจากทุกข์สาวกทั้งหลายหลุดพ้นจากทุกข์สัตว์โลกหลุดพ้นจากทุกข์เพราะการสร้างคุณงามความดีทั้งนั้น ไม่เคยมีผู้ใดที่ว่าตกนรกหมกไหม้ไปเพราะการสร้างความดีนอกจากผู้สร้างบาปบาปกรรมไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี้จมได้ ไม่สงสัยนี่แหละวันนี้